โอ้มีหยังน้อทางนั้นน้อ
อ้าวสบายดีพี่น้อง <laughs> พอกันอีกแล้วครับ เช้านี้ เพิ่นว่า ตื่นเช้า ได้งานหลาย ตื่นสายบ่ได้งานซ้ำ เป็นคำใหม่เด้ มื้อนี้
บ่ได้งานน้อยติ บ่แม่นงานน้อยบ่
<laughs> วันนี้ก็เลยเช้านี้ครับแม่ยายติ่งตื่นเช้าขึ้นมาครับแต่เช้า ก่อนตะเวนขึ้น พุ่นละซุ่มเหล้าพุ่นละครับแต่ตีห้ากว่าๆเสียหญ้าอ้อยครับอ้อยน้อยอ้อยน้อย
หญ้าหลายคักพี่น้อง
หญ้าแล้วเบิ่งในพี่น้องเอ้ยหกคักหกแน่ครับ
ถือฝนนี่เท่าใดหั้งสิงามคักเด้อนี่
เอาต้อง มันต้องแบ่งเวลาครับ
พี่หยุด
ต้องแบ่งเวลาเพราะว่าสวยๆก็สิ ไปติดตั้งไฟฟ้ามื้อนี้ ลงหม้อลงแปลง ลงหม้อลงแปลงไฟฟ้าแล้วจากไฟฟ้าก็สิไปหยอดเข่าบัดนี้ ไปหยอดเข่า <laughs> แล้วอยู่ทงหนึ่ง กับนิดจริงนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ยนะครับกิจวัตรประจำวันแล้วก็ บ่ได้ลงคลิปโดนเนาะเท่าเนาะ คือฮอดคือถึงพี่น้อง
บ่ได้ลงคลิป แปดเดือน
หลายปู่หลายคนก็ถามหาว่าไปจังใดเสียไปใส ยังคือฮอดคือถึงคือเก่ากับพี่น้องคือฮอดเวทีคือฮอดหน้าพี่หน้าน้อง คือฮอด FC แฟนคลับครับ คือฮอดคือเก่าสิมีบุญวาสนาได้พ้อกันอีกบ่ปู่
บ่ร้องเพลงให้พี่น้องฟัง
เพียงอย่างละเท่าก็คือจังลืมหมดแล้วเพราะว่ามันไปกับโควิดแล้ว
จักน้อยๆติล่ะพ่อใหญ่ <laughs> ทบทวนบ่
คืออีหยัง
บ่ทบทวนบ่
บ่ออกจากแนวพี่น้องนะครับคือหยังบ่ออกจากแนวเดี๋ยวนี้
ถ้าพี่น้องเพิ่นอยากฟังคิดฮอด
มันเป็นอืดตื้อ มันสิบ่เศร้าติละเท่า ช่วงยามมื้อเช้า
เศร้าก็เศร้า
ยามมื้อเช้าสวยๆ เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ยหญ้าอ้อยก็ได้ ที่มันหลายคักหลายแน่ อ้อยน้อยอ้อยหน่อยครับหอนสิบ่เสียเอา ก็เลียตวนมัน ว่าเสียเป็นพัน ว่าเสียเอาเป็นอ้อยพันครับอ้อยพันพอได้ ไปปลูกครับบรรยากาศเช้านี้ นี่แหละพี่น้องนะครับคันหอนสิฉีดยาก็เลียตวน เลียตวนอ้อย ห่างกำแพงอยู่ ใส่ปุ๋ยกับบ่ขึ้นเนาะเถ่าเบิ่งเนี่ย มื้อวานยังมื้อเช้าก็ได้ดอนนี่ครับกับยายติง
คันบ่เสียหญ้าให้ก็อั่น
ก็เลียตวนเพิ่น
ก็เลี้ยง เทิงแดดแรงมันตายไปนำ
จังซี่แล้ว แดดก็แดดคักแดดเนี่ยเมื่อวานนี่ขึ้นเสาไฟ
อ้อยก็ได้
จนว่าใหม่ เรื่องมือเป็นคนขาวๆพี่น้องจนว่าหน้าแหล่หน้าซ้ำหมดครับ
โอ้ยคนขาวๆพี่น้อง
จนว่าหน้าเนี่ยโอ้ยว่ามันสีบอกว่า <laughs> ปวดโพพี่น้องเอ้ย เอานี่ละนะครับกิจวัตรประจำวันหลายผู้หลายคนก็ถามถึงยังคือทอดคือถึงอยู่คือเก่าเด้อ
คือบ่เห็นลงคลิปแหน
คือบ่เห็นลงค่ลิปมันไปจังไดมันเศร้าเฮ็ดหลดจีหรือมัน
เพิ่นว่าบ่
บ่มี เวลาหรือบ่มีจังได ช่วงนึงก็
คิดฮอด
ค่า ค่างานหลายทางพี่น้องนะครับงานหลายทาง
คิดฮอดคิดถึง
คิดฮอดคิดถึงบางเที่ยก็คิดบ่ออกว่า
พี่น้องคือเก่าเนาะ จักสิเฮ็ดอิหยังให้พี่น้องเบิ่ง
สิเฮ็ดอิหยังให้พี่น้องเบิ่งนะครับคันถ่ายก็ มีแต่กินคันกินกับอาหารพื้นบ้านกับมื้อคืนเนี่ยเนาะถืกปากอยู่มื้อคืนเป็นเมนูพิเศษ ว่าสิถ่ายพี่น้องเบิ่งกับซุปบักเขือ มื้อคืน <laughs> ได้ซุปบักเขือกับอัน กับหยังกับทอดปลาทูติคืนกับทอดปลาทูกับผักกระถินริมรั้ว กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบานเมื่อวานนะครับ แล้วตอนเช้านี้มันยังติ้งจมหิวเข่าวเลยพี่น้องนะครับขณะนี้เวลา6 โมงกว่าครับ6 โมงเช้า เงียบพี่น้องนะครับเงียบเลี้ยวเบิ้งธงธงใดก็มิดจัดครับ
เพิ่นบ่ทันมา แต่ก็ได้ยินอยู่รถไถเพิ่นก็มาไถแต่เช้าเนาะ
อันนั้นเพิ่นรับจ้าง
เพราะว่าคันนั้นสายมาเพิ่นก็สิร้อนแดด
เพิ่นรับจ้าง ส่วนเข่าฟังท่านนี่ของพยุทธ์มีติ้งเกิดแล้วเด้อพี่น้องนะครับเกิดแล้ว
เดี๋ยวจั่งสิพาเลาะพี่น้องพาเลาะจัก
จัง สิพาเลาะ
คราว
กิจกรรมมื้อนี้ไปใส่แน่
เข้าบ้านแล้วก็เข้าบ้าน
แล้วนี้แล้วก็สิ พาพี่น้องผู้ละพุ่นไปเบิ่งหมองอาบน้ำครับ น้ำ ยุทธงยุทธานี่ครับอยู่บ้านตอนนี้บ่สะดวกสู่ยุทธงบ่ได้พยุทธก็เลยมาเดินไฟกับมีติ้งวันครับเอาเสาหัวเฮียนครับลงพูน
กับลูกกับหลาน มาซอยกัน
ลงเรียบร้อยแล้วมื้อนี้ก็สิ ไปการไฟฟ้าติเถาเฮา
ว่าสิไปขอหม้อให้
มื้อนี้ไปขอหมอ
เพิ่นมาลงหม้อให้
ขอหมอแล้วก็สิพาพี่น้อง ว่าเฮ็ดอีหยังต่อไปเด้อบัดนี้ นี่ก็สิคอย ก่อเฮียนหน่อยขึ้นจากหลัง พอได้มานอนทงกับปลูกผักปลูก อีหยังอยู่เพราะว่า บ่ฮู้จักว่าข้างวันข้างหน้ามันสิเป็นไปจังไดถ้ามันเป็นจังซี่ เนาะ ก่อนร้องก่อนลำก็จนว่าลืมหมดแล้วพี่น้องเอ้ยจักสิร้องก่อนใดพี่น้องฟังล่ะ ก็เบิ่งหุ่นเนี่ย นะครับผ่ากับ
บอกว่าลดหุ่น
จะให้รถไป
บอกว่าลดหุ่น
ที่รถจะไหนล่ะเท่า ไถนาก็ไถแล้วแล้ว
โอ้ยก็บ่ต้องกินข้าว
ฮะ
บ่ต้องกินข้าวแลง
งูอย่าว่าเถอะ
นี่แหล้วหม้องพ่อยุทธลดบ่ได้
มันยามมื้อแลงก็เป็นยามขาบเสียบเนาะ ยามขาบเสียบยาม กินยามอยู่ เฮ็ดสวนเด้พี่น้อง หมดอ้อย กลางเว้นก็เสียบ่ได้เด้ กลางเว้นก็เสียบ่ได้ คือคันฮอดนี่คันฮอด2 โมงกว่าๆไปแล้วนี่ เข้าป่าอ้อยบ่ได้ มีติงก็จมว่าคัน มาอยู่กับคันคายคือกันครับ มันฮ้อนแฮงอีหลีแดดเด้นี่ ฝนมาทันตกเด้
พอลิ่นๆ มื้อคืนนี่มื้อวาน
ดิน มื้อคืนวันมื้อคืนนี่พ่อดินซุ่มนี่พี่น้องนี่ล่ะเห็นสิครับ พ่อเสียหญ้าอย่างยากนี่ล่ะ มื้อวานมื้อก่อนนี่โอ้ยไงขวมมาจนหอมบุญ ทางผีแดงจึงคืง
พี่น้องบรรยากาศเบิ่ง
ที่แรกบอกลูกบอกหลานว่าลาลาเฝ้าแม่บ้านฝนมาแล้วสนอก มันมาฮอดใกล้ๆมันล่ะบ่แม่นฝน
ไปฮอดบ้านก็บ่ตก
บ่ตก
มีแต่ลม
ลมฮอดทุ่ม2 ทุ่ม
ลมแฮง
ลมก็ลมจักว่าลมอีหยังลมซาคนหลายใจบ่
ลมซาโควิดนี่แหละ
ซาโควิด โควิดก็
โควิดอีหยังคือนานเซาแท้ซั่น
ยังว่าบ่ได้ไปหาอยู่หากินพี่น้องคันเดี๋ยวมื้อใดมื้อหนึ่งสิพามีติงร้องเพลงเห็นเขาร้องเพลงแล้วก็คิดฮอดบรรยากาศคือกัน เห็นเขา
ไลฟ์สด
ก็นี่ก็สิร้องไล่คือกันทางเฟซยังก็
เพจ
ทางเพจ <laughs> ทางเพจพ่อยุทธยายติ่งนะครับเพจทางนั้นครับ
พี่น้องถ้าไปติดตามทางเพจบ่
ทางเพจเด้อพี่น้องเด้อ
พ่อยุทธลาสิไลฟ์สดร้องเพลงเด้อพี่น้องเด้อ
สิร้องเพลงเก่าๆให้พี่น้องได้ฟังนะครับเพลงใหม่คือสิบ่ได้ดอกซุมื้อนี้อันเพลงโควิดหยังคือสิบ่ได้น้ำเพิ่นดอกครับบ่จำบ่จื้อแล้วก็สิร้องพุ่นละรุ่น16 ปีแห่งความหลังพุ่นละทั้งรักทั้งชังทั้งหวานและขมขื่นป้าคือสิเก่าแต่รุ่นนั้นพอยังหยุดบ่ทันเกิด
เก่าอยู่
ฮะ
นี่เด้กับเพลงที่เขาร้องลำวงร้องหยังนี่
ที่เพลงลำวงย้อนยุคเขาเนี่ยเนาะ
แม่น
เฮฮาฮาเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นๆนี่ที่เท่ามันจังบรรยากาศมันจังนั่นเนาะ
อืม
ก็สิมีติงใส่สุดลำวงเลยสิได้สาวลำวง
โอ้
มีติงเต้นพี่น้องเห็นดีนะพี่น้องนะครับคอมเมนต์เข้ามาเด้อคอมเมนต์เข้ามาครับมีติง
เว้าบาปเว้าบาป
<laughs> ว่าเออเจ้าเห็นบ่เฒ่าเขาเต้นดังอยู่ทางนั้นเขาเต้นเขาเต้นเพราะฉะนั้นเจ้าต้อง
เขาก็สวยเนาะ
ก็ต้องเป็นครับพี่น้องเห็นดีน้องคอมเมนต์ครับคอมเมนต์ไต่มาเด้อแสดงความคิดเห็นครับมีติงเต้นไม่ได้เครื่องใส่มาเต้นนะนี่เนาะเอามีติงกับพ่อเรา
เต้นนี่พี่น้องก็หัวสักแงสักแง่นพุ่นแหละหัวบ่คืนพุ่นแหละ
เต้นลำวงมารุ่นบักกระดิ่งซิงดิ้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 งไหมหนึ่งสองสามกับบรรยากาศของมื้อเช้าครับพี่น้องเหตุงานไปน้ำครับกับว่าซ้ำเมื่อยไปต่างออกกำลังกายครับต่างออกกำลังกายมาทงหน้าพยุทธ์มันยติงเนี่ยอยู่สูงกว่าหมู่ครับพี่น้อง
พี่น้องเบิ่ง
สูงกว่าหมู่บรรยากาศ
จริงสิพาเบิ่งบรรยากาศ รอบ
ทุกมือนั่นทุกมือก็คือ แดดแล้วเด้แต่มื้อนี้อั่นเดี๋ยวเฮาไปยังพาพี่น้องไป
ๆคันแดดออกมานี่ก็อยู่บ่ได้ล่ะ
อยู่บ่ได้
ปานสุมไฟใส่พี่น้องเอ้ย
ฮ้อนคักฮ้อนแน่นี่ยามมื้อเช้าครับกิจกรรมแต่ละมื้อพายุก็มีติ้งก็สิได้มาอยู่นี่อยู่ประมาณจักบ่สิจัก2 อาทิตย์สิเท่าซะสิแล้วนี่เฮา
จุก
เดือน
<laughs>
โอ้ย ได้มือกล้องกับผู้เสียหญ้าพร้อมกันพี่น้อง
ก็สิได้มือกล้องกับผู้สิ
เสียหญ้าพร้อมกัน เอาเดี๋ยวพาพี่น้องย่างมาไปเบิ่งฮอดเวลาเมียบ้านแล้วพี่น้องนะครับ ได้เวลากลัวๆมาจะน้อยหนึ่งแล้ว เอาเดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปเบิ่งหม่องเขาหยอดครับพี่น้อง แล้วก็มื้อรุ่นก็จะพาพี่น้องไปหยดไปเบิ่งวิธีหยอด นี่มันก็บ่เหลือหลายดอกพี่น้องนะครับ คลองนั่นแล้วมันหมดแล้วล่ะ เหลืออยู่ฝั่งทางนี้ นี่หาคู่ มันเลี้ยงแฮงครับ มันเลี้ยงแฮง เบิ่งในเขาหมู่ที่มันซุ่มมันก็เกิดแล้ว ซุ่มก็เกิดแล้ว
พี่ไปพี่เถอะ
อันนี้เป็นหนาคู่ครับ ประมาณจักไร่ก็กว่านี่แหละ ไร่ก็กว่า ไป หมดเวลาเมียบ้านแล้ว คู่ก็บ่ทันได้ตัด หญ้าตัดหนูออกอยู่นี่
เวียกหลายคัก
เวียกหลายหน้า เฮ็ดไปเฮ็ดมาได้สิบ่มีแนวใดจักแนวได้นี่ เบิ่งทรง มันหกแฮง ไปละ ไปทางใดได้ละ เขามันก็หกแท้
นี่เด้
เอ้ย เมื่อวานนี่ปีนเสาไฟ ขาจังขางังหมดแล้ว อ้อยก็อ้อยน้อยครับ ยังมื้อเช้ากะลุกกันมา แม่นลุกยากปานใดก็สิได้มาล่ะพี่น้อง ครับ โน่นทางพุ่นก็เขาไฮ่ก็เกิดแล้วล่ะ ทางพุ่นก็ดี
พู้นพี่น้อง โน่นแดงๆ
โน่นแดงๆ พุ่นล่ะ ประมาณจัก 6-7 ไร่ละอยู่หั่น เป็นเขาไฮ่ครับ นี่ก็เป็นน้ำสร้างของเฮ็ดในเฮ็ดจริงคือเก่าล่ะ ยามมื้อเช้าอาบน้ำซะก่อนจั่งสิพากันเมือครับ สิพากันเมือบ้าน ล้างหน้าล้างตาก่อน เกิดแล้วนี่ หม่องนี้มันถืกน้ำมันซุ่ม ถืกน้ำมันซุ่มมันเกิดแล้ว
หม่องใดมันซุ่มมันก็เกิดก่อนเนาะ
ซุ่มมันก็เกิดก่อน
ที่มันบ่ทันได้อัน ที่มันแห้งมันก็บ่ทันเกิด
นี่ก็พากันอาบน้ำอยู่นี่แหละพี่น้อง นี่น้ำไหลตาดๆ จังซี่เลยครับ
พี่น้องเบิ่งน้ำ น้ำธรรมชาติ
ไหลออกจากบ่อบาดาลครับ
พ่อยุทธเลาเอาโอ่ง
โอ่งมาตรงไว้ครับตรงแล้วก็กองสาย
โอ่งมา ถ้าอาบ
กองสายข้ามกันมาจั่งซี้ล่ะ ใส
เหยียบ เหยียบ เหยียบ
พอได้อาบยามเว็นครับ เย็นเย็น น้ำใต้ดินครับ เตรียมตัว เตรียมตัวอาบน้ำซะก่อนเนาะเฒ่าเนาะ นี่ข้าวเกิดแล้วพี่น้องนี่ครับ เบิ่งหม่องมันเกิดแล้ว เราพาพี่น้องย่างไปจักคราว ก่อนสิปิดคลิปนี้
นี่ หญ้าอันนี้เกิดแล้ว หญ้าบักหน่อย
คันหญ้าเพิ่นนี่
พี่น้องทางบ้านมีบ่ เขาเอิ้นหญ้าบักหน่อย
หญ้าบักหน่อย พ่อใหญ่หน่อย เกิดอยู่นาพ่อใหญ่หน่อย แต่ว่าชื่อเพิ่นเอิ้นกันคือหญ้าระเบิด นี่พี่น้องนะครับ เกิดแล้วเนี่ยคือเป็นจังซี่ครับ หม่องที่มันซุ่ม หม่องซองเนี่ยบ่เกิดเนี่ยมันเป็นนั่น หนูกิน หนูจกกินครับ
หนูกินมันบ่ถม
นี่เขาหยอดสิเกิดเป็นยอมเป็นยอมจังซี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่น คาดว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะสิไปอัน หยอดให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ตัวนี้เอาขั้นตอนการเกิดแล้วมาให้พี่น้องเบิ่งก่อน ตัวนี้เป็นข้าวเจ้าครับ ตัวนี้เป็นหยอดข้าวเจ้า หยอดข้าวแห้งซะก่อนนะครับ มื้อรุ่นสิไปหยอดข้าวใหญ่ทงไต เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะเฒ่าเนาะ ฝากพี่น้องครับกดติดตาม พี่น้องอยากเห็นยายติ่งเต้นสาวรำวงครับ พ่อหยุดร้องรำวงย้อนยุค
พ่อยุทธก็เว้า แต่อยากอายเนาะพี่น้อง
เอา อังสันติเฒ่า <laughs> เอา พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องนะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สำบายดีพี่น้อง